สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเต๋าและคุณครูแอนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยสร้างฝันนักคิดกันค่ะเด็กๆ เรื่อง การวิเคราะห์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ คุณครูเต๋าก็มีเพลงสนุกสนุกมาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลม คล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
Indie Song Kids Channel.
สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ ค่ะ คุณครูเต๋าก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ ภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ไม้บล็อกนั่นเอง มีหลากสีสันเลยนะคะ คุณครูเต๋าก็จะให้เด็กๆดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ สีอะไรคะเด็กๆ ค่ะ สีเขียวนะคะ สีต่อไป สี ส้มค่ะ เก่งมากค่ะ สีต่อไปค่ะ สีน้ำเงินนั่นเอง และสี เหลืองค่ะ สีแดง สีสุดท้าย สีม่วงค่ะ เด็กๆลองนับกันดูนะคะว่าสีเขียวมีกี่ ชิ้นค่ะ 1 2 เก่งมากค่ะ มี2ชิ้นค่ะ และสีต่อไปค่ะ สีส้ม มีกี่ชิ้นคะ 1 2 3 เก่งมากค่ะ มี 3 ชิ้นนั่นเอง สีต่อไปค่ะ สีเหลืองค่ะ 1 2 3 เก่งมากค่ะ มี 3 ชิ้นนั่นเอง สีต่อไปนะคะ สีน้ำเงิน 1 2 3 4 5 เก่งมากค่ะ มี 5 ชิ้นค่ะเด็กๆ สีต่อไป สีแดงค่ะ มานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากค่ะ มี 5 ชิ้นนั่นเอง สีสุดท้ายค่ะ สีม่วง มีกี่ชิ้นคะ 1 เก่งมากค่ะ มี 1 ชิ้นนั่นเอง แล้วไม้บล็อกมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เก่งมากค่ะ มี 19 ชิ้นค่ะเด็กๆ นะคะ คุณครูเต๋าก็มีภาพมาให้เด็กๆดูค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ค่ะ ท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้มนะคะ คุณครูเต๋าจะให้เด็กคาดคะเนค่ะว่า ท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้มค่ะ ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ฝนตกนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีเมฆที่ครึ้มและท้องฟ้ามืดนะคะ Sky sky ท้องฟ้าค่ะ อีกครั้งนะคะ sky ท้องฟ้าค่ะ Cloudy cloudy เมฆมากค่ะ อีกครั้งนะคะ cloudy เมฆมากค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเต๋าในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ คุณครูเต๋าจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบค่ะ คำสั่ง ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพ เด็กเรียนรู้คณิตศาสตร์ให้สวยงามค่ะ เด็กๆก็รู้คำสั่งไปแล้วนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกก็คือ สีไม้ค่ะ อย่างที่สอง ใบงานนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะเต๋าจะเริ่มระบายแล้วนะคะเด็กๆ และนี่ก็คือใบงานที่คุณครูเต๋าทำเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มของห้องเรียนด้วยนะคะเด็กๆ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้ว คุณครูเต๋าและคุณครูแอน ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย